โอเคครับอันนี้ก็อ่ามาเริ่มที่ตรงอ่า เริ่มที่แอปเลยนะครับเนาะตอนนี้ผมก็เสียบอ่า เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับเครื่องเรียบร้อยนะครับก็จะมาโชว์ตัวนี้นะฮะอ่าทีนี้มาเข้านะครับก็คือหนึ่ง อ่าเชื่อมต่อก่อนนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยอ่าที่โทรศัพท์ก่อนนะครับก็มาเลือกที่ตัวมันเนาะเบื้องต้นนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับ โอเคเชื่อมต่อเรียบร้อยนะฮะทีนี้เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับก็มาเปิดแอปนะฮะ นะครับก็มาเลือกที่ค้นหาก่อนนะฮะให้มันทำการเข้าอ่าไปยังเมนูของ EZcast นะครับทีนี้ให้มาเลือกตัวนี้นะฮะ Easy Mirror ข้างล่างนะครับที่จะทำให้จอของมือถือเนี่ยไปออกที่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับให้เลือกคำว่า Easy Mirror ข้างล่าง นะครับพอถึงหน้านี้ปุ๊บให้กดคำว่า on นะฮะ โอเคครับทีนี้อ่าเราก็เลือกเป็น Wi-Fi ก็ได้นะฮะเลือกเป็นเชื่อมไปต่อ Wi-Fi ไว้ให้เรียบร้อยหรือปิด Wi-Fi แล้วก็ไปเปิดที่เป็น สามจี ก็ได้นะครับจากนั้นให้กด back ย้อนกลับนะครับ นะฮะพอจะ back กลับให้ไปที่อ่า ของผมเนาะมันเป็น ASUS นะครับเรื่องของการเชื่อมต่อมันจะเป็นโปรแกรม Play ทู นะฮะถ้าเป็น iPad ก็แล้วแต่ใช้โปรโปรแกรมอะไรในเครื่องก็ไปที่ตัวนั้นนะเชื่อมต่อไร้สายนะครับสังเกตว่าผมกดที่ Play ทู ก็จะเจออุปกรณ์ของ EZcast ก็เลือกตัวมันทำการเชื่อมต่อนะครับ เรียบร้อยครับทีนี้ของผมมันเชื่อมต่อเรียบร้อยนะฮะไปดูที่จอนะครับจอก็จะมาเรียบร้อยนะฮะ นะครับเบื้องต้นนะครับเห็นไหมฮะก็ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ตัวใหม่นะครับจะสามารถเชื่อม Wi-Fi อ่าหมายถึงว่าตอนออกจออย่างเงี้ยมันสามารถเชื่อม Wi-Fi เล่นผ่านอันนี้ได้เลยนะฮะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันเชื่อม Wi-Fi ไม่ได้มันต้องใช้เป็น สามจี นะครับอย่างสมมติว่าผมเอาเป็น สามจี ถ้าใช้เน็ต นะ มันจะหลุดนะครับต้องต้องอ่าเชื่อมเชื่อมไอ้ ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับตอนแรกนะฮะถึงค่อยมานี่ใหม่นะครับ แต่หลังๆถ้าใช้เป็น Wi-Fi ก็ดีครับก็จะเร็ว นะครับ ตอนนี้มันหลุดไปแล้วก็ต้องเริ่มใหม่เหมือนเมื่อกี้นะครับเนาะโอเคนะครับลองทำดูนะครับผม